เมื่อวัยรุ่นชาวญี่ปุ่นครับอยากจะเจอกับทางด้านของนักมวยจอมเก๋าจากประเทศไทยครับงานนี้นี่ชาวญี่ปุ่นบอกว่าแหมชนะอย่างง่ายๆแน่นอนเพราะของเรานี่อายุเยอะแล้วครับต้องมาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่ครับเปิดตัวมาเลยครับ นี่คือนักมวยจากประเทศไทยของเรานะครับนี่คือทัพหลวงบชร2นะครับ แหมคือท่านเนี่ยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นครับไปชกที่ญี่ปุ่นยาวเลยครับเจอกับนักชกญี่ปุ่นคนนี้ครับนี่คือฮิโรโตะยามากุจิครับ ทั้งคู่ครับเจอกันวันที่ 21 เดือนสิงหาคมครับปี 2022 ก็ปี 2565 ครับ นี่ครับ แหมดูความเก่าครับดูท่าทางครับแหมครับดูการเก๊กท่าการเก๊กเก่าของเขาครับ ตามสไตล์ของวัยรุ่นญี่ปุ่นเขานะครับ ทัพหลวงบชร2นะครับหรือว่าตะปรูวัน Hardest Workout นะครับคือท่านเนี่ยน่าจะมียิมที่ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วครับ นะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบโอ้นานเลยครับชกที่ญี่ปุ่นนานมากครับแล้วดูท่าทางของเขาคนนี้ครับนี่ครับดูลีลาการโยกครับแหมร้อยจ้านครับร้อยจ้านฮะ <laughs> นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ใต้สำเนียงใต้ครับช่อง Coach Cheir TV ครับหนึ่งเดียวคนนี้ครับ เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ท่านทัพหลวงบชร2ครับท่านก็ได้แชมป์ของสภามวยไทยโลกครับในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ได้แชมป์ Martial Arts Japan Kickboxing Federation นะครับ ในรุ่นไลท์เวทครับเมื่อปี 2007 นะครับหรือปี 2000 นะครับ550 นะครับ แล้วก็ได้แชมป์ของ s ซแม็ก มวยไทยทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ เอาละครับมาดูดีกว่าครับว่าวันนี้ครับจะมีอะไรให้เราดูครับ ก็ปัจจุบันท่านอายุประมาณผมนี่แหละฮะประมาณ41 42 นะครับ ก็ไฟนี้ก็ถือว่าอายุเยอะแล้วครับดูครับ 12 ครับ อายุไม่ใช่อุปสรรคครับ มาเจอกับนี่ครับแหม นักมวยญี่ปุ่นอย่างเก๋าเลยครับท่าทางยังเก๋าอยู่ครับแหมดูรอยจ้านเหลือเกินครับ ฮิโรโตะครับอ่ะยกที่1ครับ นี่ศึกไรส์นะครับ เจอกันในศึก Rise World Series Osaka 2022 ที่ญี่ปุ่นครับ หมัดซ้ายครับตามด้วยแข้งขวาครับแหม กับเซทลาครับจังหวะนี้ฮุกซ้ายครับตามด้วยเข่าขวาทันทีครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ อย่างไรครับฮิโรโตะ ฮิโรโตะเดินเข้าหาหมัดซ้ายขวาครับฮิโรโตะ ทับหลวงว่าอย่างไรครับทับหลวงยับซ้ายไปครับหมัดขวาแหมเจอแข้งซ้ายจากฮิโรโตะครับ ซ้ายเตะพับล่างมาครับเตะล่างมาครับฮิโรโตะ เดินเข้าหาหมัดซ้ายตอนนี้แข้งขวาครับแหม มีบนมีล่างครับ จังหวะนี้ครับ หมัดฮุกขวาครับโอ้เจอฮุกขวาของเราครับถึงกับเซทลาลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับเอาแล้วครับ เป็นอย่างไรครับ แหม อย่าได้ดูแคลนครับถึงแม้จะอายุเยอะแต่เราก็เก๋าประสบการณ์ครับกระโดดเตะเลยครับจังหวะนี้ครับแหมข้ามลงกาครับเอาเจอฮุกขวาจากฮิโรโตะหมัดฮุกซ้ายครับจากทัพหลวงครับเข่าขวาเข่าซ้ายครับทัพหลวงจังหวะนี้ อย่าเดินเข้าหาครับมาลุยกันต่อครับแหมจะเวียงมันมาไม่โดนครับ ฮุกซ้ายครับตามด้วยเข่าขวาทันทีครับทางด้านของทัพหลวง ฮิโรโตะขยับเข้าหาครับ ยังมั่นใจเจอเข่าขวาเข้าไปแม้ถึงกับย่อครับโอ้โห หมัดซ้ายครับจากทัพหลวงเอาละครับฮิโรโตะยังมีอาการพลือโชอยู่หรือเปล่าครับ ยังมีอาการพลือโชอยู่หรือเปล่าเข่าขวาครับอาการพลือโชคืออาการแปลกๆครับหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายอีกทีครับเอารัวหมัดเข้าใส่เอาร้อยนัดครับร้อยนัดจังหวะนี้ครับแม่ร้อยแรงแกงขี้เหล็กใส่ปลาย่างเลยครับ เดินเข้าหาหมัดขวาครับทางด้านของทัพหลวงหมัดขวาฮิโรโตะแข้งขวาทัพหลวงเอารัวเข้าใส่ครับเอารุมสุมครับรุมสุม รุมสุมนี่คือมันมั่วครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหา กรรมการแยกออกมาครับ แหมเริ่มอย่าเล้าๆครับอย่าล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆที่อย่าประมาทครับเข้าให้ดีเข้าให้รัดกุมครับเข่าขวาครับหมัดขวาครับทัพหลวงฮุกขวาเข้าใส่เข่าซ้ายเข้าใส่ทัพหลวงครับเอาอุ้ยเซทลาครับระวังครับแหม หลักปักเลนหลักไม่ดีเท่าไหร่ครับเข่าขวาครับเข่าขวาอีกทีครับ น่าจะกันเขาไม่เป็นครับเดินเช็ดหน้าเข้ามุมเลยครับทางด้านของฮิโรโตะครับ โอ้โห ดูสภาพครับโอ้ยบวมปูดเลยครับโหนกแก้มครับฮิโรโตะครับ แจกใบเหลืองอ๋อใบเหลืองเราทั้งคู่เหรอฮะ เอาให้ใบเหลืองใบเหลือง ใบเหลืองเราคนเดียวหรือว่า อ๋อใบเหลืองเราคนเดียวครับ คือเราน่าจะไปโน้มคอตีเขา นั่นเกินไปครับเพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่มันโน้มคอตีเขาได้แค่1ครั้งครับโอ้ยคิ้ว หางตาแตกเลยครับ ก็โดนใบเหลืองไปครับทางด้านของเราครับ เอ้าเขาก็โดนด้วยครับ โดนทั้งสองคนครับแบบอย่ากอดกันนานเกินไปอะไรประมาณนี้ครับคิดว่านะฮะ เอาละครับแข้งซ้ายมาครับหมัดขวาครับทางด้านของฮิโรโตะ หมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวาครับทับหลวงครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหา อย่างไรดีครับหมัดซ้ายครับ ระวังครับหมัดซ้ายเข้าเป้าอยู่ครับ เข้ามาครับเข่าซ้ายครับนี่เข่าได้1ครั้งครับ1-2ครับแข้งซ้ายถูกต้องครับหมัดขวาครับทางด้านของทัพหลวงหมัดขวาทัพหลวงครับคว้ามาโอ้ยสปินมาโดนกรรมการครับกรรมการโดนลูกหลงครับแหม โอ้ย กรรมการเกือบได้ล้มทั้งยืนครับ แล้วครับก็พักกันก่อนครับ นี่น่าจะเป็นเราผู้บรรยายนะครับ เราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ จังหวะนี้ครับนี่ครับฮุกขวาครับผางเข้าให้ครับถึงกับเซถลาลงไปนั่งเครงครับ ลูกนั้นครับนี่ครับปลายคางเลยครับนี่คือนับที่1ครับ โอ้โห เข่าจังๆครับ นี่สังเกตว่าที่ประเทศเขาไม่ได้ใช้น้ำราดนะครับเขาใช้ถุงน้ำแข็งนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นเวทีเนี่ยมันเปียกนะครับจะได้ไม่ลื่นนะครับ นี่ทาง คันแมนก็บอกนะฮะว่าอย่าบ้วนน้ำลงพื้นนะครับ เอาละครับ มาดูกันต่อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอ่ะแตะนวมครับยกที่2ครับลุยกันต่อครับเตะพับในมาครับฮิโรโตะ เดินเข้าหาครับพับในครับฮิโรโตะ ทัพหลวงว่าอย่างไรดีครับทัพหลวงครับแข้งซ้ายไปก่อนครับทัพหลวง หมัดขวาครับทัพหลวงขวาตรง ฮิโรโตะเดินเข้าหาจังหวะนี้ พับในครับเตะพับในครับฮิโรโตะฮิโรโตะพับในเน้นไว้ก่อนแข้งซ้ายขึ้นสูงครับทัพหลวง ฮิโรโตะแข้งซ้ายลำตัวมา ทัพหลวงหมัดขวาอู้เจอไปเหมือนกันครับเจอฮุกขวาครับโอ้โดนหนึ่งนับเลยครับ จังหวะที่เข้าไปเมื่อสักครู่ครับเจอสวนมาครับเคาน์เตอร์ครับ โอ้โหอย่าบอกแล้วครับว่าอย่าเล้าๆได้ลมยาวทั้งยืนครับฮิโรโตะเข้ามาจะปิดบัญชีครับเข่าขวาเข่าซ้ายครับทัพหลวงครับ กรรมการแยกออกมาครับหมัดขวาเข่าขวาครับทัพหลวง แหมอันนี้ต้องเข้าใจครับเพราะว่าของเรานี้อายุเยอะแล้วนะครับหมัดขวาครับทางด้านของทัพหลวงครับฮิโรโตะว่าอย่างไรฮิโรโตะออกหมัดมาเจอแข้งซ้ายจากทัพหลวง ฮิโรโตะเดินเข้าหาจังหวะนี้ครับอย่ารวมๆครับอย่าเล้าๆครับ อย่าลกๆเดี๋ยวพัดพกดังพึงนะครับอย่าลกๆคืออย่าลนลานครับมีสติตั้งมั่นให้ดีครับ ขอเวลานอกครับเกิดอะไรขึ้น โอ้หลวมครับหลวม แหม ก็ถือว่าเป็นโอกาสได้พักนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็คนละหนึ่งนับแล้วนะครับ มาลุยกันต่อครับ ยังเดินกากันอยู่ครับเจอเข่าซ้ายจากทัพหลวงครับ ฮิโรโตะยังเข้ามายังไม่มีความหวั่นกลัวครับเข่าขวาทัพหลวงครับรัวหมัดเข้าใส่ครับฮิโรโตะกรรมการแยกออกมา เดินเข้าหาเจ้านี้หมัดฮุกขวาตามด้วยเข่าซ้ายครับทัพหลวง กรรมการต้องเข้าไปแยกไว้ก่อนครับ แขบเดินหาครับทางด้านของฮิโรโตะ แข่งนี้ครับฮิโรโตะซ้ายครับถีบซ้ายมาครับฮิโรโตะ ทัพหลวงเดินเข้าหาอัดลำตัวไปก่อนครับ หมัดนี้ครับเข่าขวาแม่ เจอโดนเททิ้งมาครับ แหม เอาละครับ หมัด 1-2 ครับเจอเข่าขวาครับจากทัพหลวง 1-2 เจอเข่าซ้ายจากทัพหลวงครับ เหมือนต้องดูว่าแกฟื้นหรือยังนะฮะยับซ้ายจากทัพหลวงครับจังหวะนี้หมัดซ้ายตามด้วยแข้งขวาครับทัพหลวง สปินหมัดมาไม่โดนครับ เอาละครับมาว่ากันใหม่เดินเข้าหาครับ บุกอย่างไม่มีท้อครับ สู้ไปไม่ท้อไม่ถอยครับถ้าท้อเป็นฐานผ่านได้ก็เป็นเพชรแล้วครับ จังหวะนี้เดินเข้ามา ตั้งรับไปก่อนครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับจากทางด้านของฮิโรโตะ ทัพหลวงหมัดซ้ายดักไว้ก่อนครับทัพหลวงฮุกขวาครับไม่โดนครับ ล็อกไว้แบบนี้กรรมการแยกมาสั่งจังหวะกันใหม่ครับ 1-2 ครับตามด้วยเข่าขวาครับทางด้านของทัพหลวง เจอหมัดซ้ายทัพหลวงครับเอาละครับฮิโรโตะก็เริ่มจะหลงเหลงเหมือนกันฮิโรโตะครับเข่าซ้ายทัพหลวงครับหมัดขวาหมัดซ้ายฮิโรโตะหมัดขวาทัพหลวงแข้งขวาทัพหลวงหมัดซ้ายฮิโรโตะแข้งเอาเข่าซ้ายทัพหลวงกรรมการแยกมาเอาลุยกันต่อ100 นัดครับ100 นัด100 นัดจัดไม่พักเลยทีเดียวครับโอ้ยเหนื่อยแทนครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินเข้าหาหมัดขวาครับเจอเข่าซ้ายทัพหลวงครับหมัดมาครับ เข่าขวาทัพหลวงครับ แม่สงสัยฮิโรโตะกันเขาไม่เป็นครับคุณผู้ชมครับ เจอเข่าจากทางด้านของทัพหลวงไปหลายดอกเหลือเกินครับ เดินเข้าหาครับหมัดนี้ไม่โดนครับ อย่างไรดีครับหมัดไม่โดนเหมือนกันครับอีกทีนึงก็ยังไม่โดนครับอ้าวต่างคนต่างวืดไปวืดมาครับโอ้ ไปพักก่อนครับพักหายใจก่อนครับ พักกินน้ำเคยก่อนครับนะ แม่ นี่ก็ต้องให้พี่บ่าวพักก่อนครับพี่บ่าวครับ เอาครับพักหายใจให้ดีครับ มาดูภาพช้าครับเมื่อยกที่2เกิดอะไรขึ้นนี่ครับโอ้ยเราเจอฮุกขวาสวนครับเคาน์เตอร์ครับคือจังหวะที่เราออกไปเขาหลบมาแล้วก็เหวี่ยงสวนครับ โดนไปเลยครับ แม่ ก็คนละ1นับแล้วครับจังหวะนี้ครับโดนเข้า ขมับนะฮะ ก็เป็น1นับเท่ากันครับ แต่ว่านี่กติกา3ยกนะครับ ก็พี่เลี้ยงก็มาติวเข้มกันเลยครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ นะน้องบ่าวอย่าเล่าๆนะน้องบ่าวนะ เล่าๆเดี๋ยวลมยาวนะลมยาวทั้งยืนเลยแหละนะฮะ นะอย่าประมาทครับเดี๋ยวได้ล้มยาวทั้งยืนครับ เอามี ring girl ด้วยเลยฮะแหมไม่ให้ดู ring girl เลยครับ โอ้โห แหมดูท่าทางเขามีความมุ่งมั่นนะครับทางด้านของฮิโรโตะครับอ่ะ มาครับดูว่าทัพหลวงจะรับมือยังไงครับยกที่นี้ครับ แข่งซ้ายมาครับฮิโรโตะทัพหลวงยังไม่ชัวร์ไม่ออกครับแข่งซ้ายเอาลื่นครับ ยักหงายเลยครับ ยังหงายคือล้มหงายหลังครับจังหวะนี้ ขวามาครับทางด้านของฮิโรโตะ ขวาครับฮิโรโตะจอมา เดินเข้าหาครับหมัดไม่โดนครับทัพหลวง แข่งขวาเตะขาไปก่อนครับทัพหลวงครับ ขวาครับเจาะขาไปก่อนทัพหลวงซ้ายลำตัวครับฮิโรโตะ เข้ามาครับ หมัดขวาทัพหลวง หลอกไปก่อนครับฮิโรโตะกรรมการแยกมา ออกมาว่ากันไหมครับเดินเข้าหา ซ้ายครับเตะเจาะขาครับทางด้านของฮิโรโตะ เจาะขาขึ้นครับทัพหลวง เตะขาไปก่อนครับ เอาหมัดแลกแข้งครับจังหวะนี้แม่ต่างคนต่างโป้แป้ทั้งคู่ครับ เริ่มหมดทั้งคู่ครับซ้ายเตะพับในครับ หมัด 1-2 ทัพหลวงแข้งขวาเจาะขาครับฮิโรโตะหมัดขวาเขา เข่าขวาครับทัพหลวงเมื่อสักครู่ ฮิโรโตะต้องดันออกมาครับ เดินเข้าหาว่ากันไหมครับหมัดฮุกขวาครับทางด้านของทัพหลวงถีบขวาครับทัพหลวงยันไว้ก่อน ซ้ายครับทัพหลวง แม่จะสปินมาครับ เสียหลักครับเสียหลักจังหวะนี้ไม่ได้นะครับเสียหลักเฉยๆ มาครับหยับซ้ายครับทัพหลวงยับไปก่อนครับหมัดขวาทัพหลวงครับ ฮิโรโตะเดินเข้าหาครับฮิโรโตะฮิโรโตะมันเหมือนจะพลือโชว์ครับฮิโรโตะแข้งซ้ายครับทัพหลวงฮิโรโตะซ้ายมาเจอหมัดซ้ายจากทัพหลวงหมัดซ้ายขวาทัพหลวงครับหมัดซ้ายขวาทัพหลวงฮิโรโตะสวนหมัดขึ้นเหมือนกันฮิโรโตะลื่นครับทัพหลวงเข้าไปครับทัพหลวงหมัดซ้ายเอาฮิโรโตะหลบได้ครับจังหวะนี้หมัดขวาจากทัพหลวงครับเอากรรมการนับเลยครับ โอ้โหดังหักครับดังหักโอ้ มีแผลที่ดั้งเลยครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับ เอาแล้วครับ ได้ลุ้นครับจังหวะนี้ครับ มาครับ เดินเข้าหาครับ หยับซ้ายไปก่อนครับทางด้านของทัพหลวงครับ ทัพหลวงตั้งรับจับทางครับ หมัดขวาทัพหลวงเข่าซ้าย กรรมการต้องแยกครับ เพราะว่าถ้าโน้มคอตีเขาได้หนึ่งครั้งครับ หมัดขวาครับทัพหลวง เข่าขวาทัพหลวง แล้วก็กรรมการก็แยกออกมาครับ ฮิโรโตะจะเดินเข้าหา แข้งขวาครับฮิโรโตะ หมัดขวาทัพหลวง หมัดซ้ายทัพหลวง ฮิโรโตะมีอาการพือโชครับ ฮิโรโตะแหมฮิโรโตะยังหลงเหลงอยู่ครับฮิโรโตะ อย่างไรดีครับฮิโรโตะเดินยิ้มเข้ามาฮิโรโตะไม่กลัวครับฮิโรโตะสปินหมัดมา ทัพหลวงล็อกไว้ก่อนครับ ปอแปปอแปกันหมดทั้งคู่ครับหมัดซ้ายทัพหลวงหมัดซ้ายทัพหลวงหมัดขวาทัพหลวงเข่าซ้ายทัพหลวงครับ กรรมการแยกออกมาครับสับมือว่ากันใหม่ ฮิโรโตะเดินเข้าหาฮิโรโตะจะเอาคืนทัพหลวงทัพหลวงอย่างไรสเปซสปาเหมือนกันครับ แหมเริ่มหมดทั้งคู่ครับเดินมาครับจังหวะนี้หมัดขวาทัพหลวงฮุกขวาเข้าไปครับฮิโรโตะมีอาการพือโชครับหมัดซ้ายทัพหลวงครับฮิโรโตะอย่างไรดีหมัดขวาทัพหลวงครับฮิโรโตะสปินมันมาทัพหลวงจับมาทัพหลวงอย่างไรกรรมการแยกกรรมการแยกมาว่ากันไหมหมัดซ้ายทัพหลวงหมัดขวาทัพหลวง จับมาหมัดซ้ายทัพหลวง ฮิโรโตะเพลียงเสียแล้วกรรมการยุติการชกเลยครับกรรมการยุติการชกไปเลยครับฮิโรโตะเพลียงไปเลย โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้กว่าจะชนะครับ ต้องนับถือครับคือแกสู้สุดใจแล้วนะครับอายุแกไม่น้อยแล้วนะครับตอนนั้นนะครับ โอ้ แล้วก็เป็นทางด้านของทัพหลวงที่เป็นฝ่ายชนะนะครับยกมือให้เลยครับคือ ปี 2024 เนี่ยแกอายุประมาณปีนี้แกอายุประมาณ42ครับ ก็ถ้าปีนั้นแกก็39แล้วครับ นะครับ ก็ ถือว่าสู้ได้ดีสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับ ถึงแม้อาจจะดูป้อแป้ไปหน่อยครับก็สู้สุดใจแล้วครับ ก็เป็นทางด้านของนี่ครับ แหมฮิโรโตะก็เดินตาปิดไปเลยครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับโอ้โหเดินกลับแบบตาปิดเลยครับ สะบักสะบอมกลับไปเลยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ กด การแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่ออัพวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ